โอเค ไป
โยนมา โยนมาเล่นมั่ง
กูเล่นด้วย
เล่นมั่งเล่นมั่ง
ขวดน้ำแตกแต่เดี๋ยว
น้ำแตก และเกมใช้ศัพท์แต่น้ำแตกเสียงว่า
ขวดน้ำแตกแกได้ยินว่าน้ำแตกอะไรบ้างเลย ไหนก็อะไรงานแต่งใครอะไร
งานแต่งไอ้นั้น
ใคร
เด็กแถวบ้าน
ใครอะ
ไอพี่แบงค์งั้นที่พี่โบชอบไหม
แบงค์ไหนวะ แบงค์ไหนอะ
แบงค์ที่พี่โบชอบไหม
แบงค์ไหนอะ
ที่เป็นวัยรุ่นนั้น ที่หลานตากวนนั้นที่แถวบ้านพ่อนิกวน เคารพคุณสูงกว่า
ทำไมอ่ะพี่โบชอบอะไรอ่ะ
ไม่ไม่
ฮะ
ไอ้นั้นไอ้แบงค์ที่พี่โบชอบมันแต่งงานไง
น้ำนี้เลย
กูน่าว่าแต่เดี๋ยวกูดูดไอ้นี้ล้น กล้องต้องตามไม่ทันนะคะ
ในยเขาไม่ได้แล้ว
อะไรจัง
ไอ้กูปวดหัวไม่แล้วตั้งแต่เดี๋ยวกูล้นแล้วลองนี่แต่เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยเอง
เดี๋ยววันนี้ ไม่เขาจะไม่โยนอ่ะเขาจะรับเดี๋ยว
และ เธอ
ถ่ายท่าเก็บ
รับ ไปแต้มมึง
อยู่สองฝั่งนี่เขต
เราต้อง เราต้องตามตั้งแต่นี้นะคะ
นี่นี่อยู่สองฝั่งนี่เขต
เดี๋ยวเราต้องเราต้องเราต้องถ่ายตั้งแต่มันโยนแล้วก็ตามขวดน้ำมา
ต้องน้ำไง ตามขวดน้ำ
ตกอยู่ตรงนี้นะคะ
สารคดีขวดน้ำ เฮ้ยไม่เก่ง
กูเจ็บหัวกันนี่คน กูไหวเลยน้องเขา
ใกล้แล้ว
มันอยู่ตรงนู้นนะคะมันอยู่ตรงนู้นนะคะมันอยู่ตรงนู้นกำลังวิ่งไปเก็บนะคะ
นั่งนั่นนะเดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวน้ำก่อน เดี๋ยว
ไปเดินไป
โอ้ยเม
เจ็บมือหายเลย
ฝน
เชี่ย
ดูมือสิ แดงหมดแล้ว
ฝนตลก
อย่าโบกอย่าโบกอย่าโบกกันวันยามลึก
เปิดเปิดครับ
เปิดฝานิดนิดเปิดฝานิดนิดเปิดฝานิดนิด
ไม่แต่มาจากที่ใครวะ
เฮ้ยบนนั้นมาถ่ายเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมาเกมไปห้องน้ำก่อนนะคะ ใครก็ได้มาช่วยถ่ายต่อหน่อย
เก็บไปทิ้งด้วย
นิ้งมานี่เดียวนิ้ง
ถ่ายไปบู
กูโทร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 ไอ้หวานเก็บเก็บ